โลเลยจ้า อุ้ย นักฆ่าการเวลา เราต้อง เลือกที่จะฆ่าใคร สักคน โอ้รันไปอยู่นั้นวะ มี quest อ่ะ อืมแก้ไฟแก้ไฟ เรียบร้อยจ้า เฮ้ยเพลิงศพของผู้เล่นถูกเผาคืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ แซ่บๆเรียบร้อยครับ
อุ้ย
คือ
อ้าว
กาโมคุงตาย
ผมแค่โหวตเช็คคนครับเพราะว่า ไม่รู้ว่าแบบว่าคนหายไปไหนกันหมดคือมันเงียบมากเลยแล้วทำ quest อยู่แล้วแบบมันกลัว
เมื่อกี้
ก็เลยลองโหวตเช็คคนดูครับ
เมื่อกี้ผมไปทำชา
ใช่หรือเปล่า
สวรรค์มีเพลิงนรก
ใช่ถ้าเพลิงนรกแล้วใครตายก็คือแบบไม่มีศพนะ พูดเลย
กลายเป็นขี้เถ้าผุยผงแสดงว่าพี่โมกลายเป็นผุยผง
เพลิงนรกนี่ก็คือเป็นเป็นอีเวนต์ของ map ถูกไหม
ใช่
ใช่
คืออาจจะเป็นผุยผงไปแล้ว
อ๋อก็เลยหาศพไม่เจอ แต่เมื่อกี้ผมไปทำกินชาบูพี่อยู่นะ
เอาละ
ไม่อยากพูดอะไรเยอะก็
เพราะเราเป็นคนดีกิจยูวา
ใช่
อยู่ดีๆกดทำไมอ่ะกดเสียเวลานะเนี่ยเสียเวลาทำ quest อ่ะ
เฉยไม่ได้หรอข้ามข้ามข้าม
ไอ้ไม้มีพิรุธมากเมื่อกี้นี้
ทำไมอ่ะพี่บอกหน่อยพี่บอกหน่อย เฮ้ย
ฮะ
พี่มันพูดจริงเปล่า
เฮ้ยอะไรครับใช่ เนี่ยมีโคตรมีพิรุธเลย
นี่ไงรู้แล้วพี่ไม้ตอนนี้พี่ไม้กำลัง แบบ troll เกมอยู่พี่ไม้กำลังแบบเป็นฆาตกรแต่แบบ อีอะอีอะ
ยังวนๆจะได้ชนะชนะไป
หนูพูดจริง หนูพูดจริงๆว่า
ไม่ไม่ไม่ครับถ้าคุณพูดแบบนั้นผมก็เชื่อว่าคุณเป็นคนบริสุทธิ์
ฆาตกรจะได้ชนะชนะไป
คุณเป็นคนบริสุทธิ์ครับโอเคผมเชื่อคุณ
อ่ะปากดเลย
ไม่หนูจะกดจริงเหรอหนูกดใครได้อ่ะ
กด skip ดิข้าม
สิคะคุณ
อ๋ออ๋อ
โทษใครโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่ะวิโซเฉย
เลยอ่ะอุ้ย
อยากเป็นนาจา
อะไรอ่ะใครกดพี่โตอ่ะ ใครเป็นนาจาบอมไปเลยครับบอม
หนูอยากเป็นนาจา
ยังงงเลย
เฮ้ยมังกรมา เดี๋ยวมังกรมา มังกรวิ่งจากไหนมังกรวิ่งจากไหนโอ้มังกรวิ่งจากนู้น เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องหนีมังกรก่อนที่เราจะที่เราจะทำใครอะไรยังไงหนีมังกรก่อน หนีมังกร มังกรอยู่บน อุ้ย ใช่ไหม อาจจะ อะไรอ่ะ เฮ้ยมังกรวิ่งเร็วจังวะ มังกรฆ่าไปสองคนแล้วเหรอ โอเคมังกรหายไปแล้ว เฮ้ยอยู่ไหนกันนะ เฮ้ย มีคนดูนกอยู่ตรงนี้ อืม อ๋อโอเคโอเคโอเคลัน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  แม่ ดับไฟดับไฟ โอ้อยู่นี่กันเอง โอ้โห อ้าวหุย
อุ้ย
โห ตายกันเยอะนะ
โอ้โอ
คือที่หนูกดอะเพราะว่าหนูมีข้อสงสัยว่า
ว่า
เพลิงอะไอ้เพลิงอันนั้นอะมันหายไปนานหรือยังคือหนูอยากรู้ว่าตรงหน้าน้ำพุที่มีกองขี้เถ้าเนี่ย
ศพใคร
มันคือมันคือกองขี้ไง
ศพอากงอาม่าหรือเปล่า
เออ ยังไม่มีอะไรหรือเปล่านะ
เขาแบบว่าไหว้บรรพบุรุษ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ว่าหนู
ไม่รู้หายไปนานยังต้องดูควันควันไฟอ่ะที่มันเป็นเปลวๆอ่ะ
อืม
คือมัน มันก็เป็นกองกองขี้หมาตรงนั้นอะ
อยู่ตรงน้ำพุเลยเหรอ
ใช่ใช่อยู่ตรงน้ำพุที่มันแบบพุอะบ่อ
แต่รอบนี้นะรอบนี้รู้สึกว่าพี่โซเดินแปลก
ทำไมอ่ะ
เอาวอกไหมล่ะ
ๆพี่โซเดินแบบว่าเหมือนตอนเนี้ยสงสัยคือสงสัยจุ๊บแจงกับสงสัยพี่โซเพราะว่าก่อนหน้านั้นอ่ะแป้งกับปางอ่ะใช้นก
อืม
ดูจุ๊บแจงอยู่เพราะว่าหาคนอื่นไม่เจอดูจุ๊บแจงแต่จุ๊บแจงไม่ได้ทำ
อ่า
quest เลยในตอนแรกเลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นคุณมีอะไรจะสารภาพไหมครับคุณจุ๊บแจง
ถูก อาจจะแป้งแต่เจ๊แป้งไม่สงสัยตัวเองมั้งเหรอ
ผมทำ quest นะเออ
เพราะว่าตัวเองก็ดูนกไง
อ้าวผมทำ quest หมดแล้วผมทำ quest หมดแล้ว
ผมทำนะฮะใครบอกว่าผมไม่ทำ
ผมทำ quest หมดแล้วผมจะไล่
คุณ
quest ให้คุณดูเลยก็ได้ว่าผมถ่ายรูป
คุณดู คือแจงอะเป็นสายที่ชอบแบบวิ่งหาเพื่อนไม่ใช่อะไรหรอกคือพอวิ่งหาเพื่อนไม่เจอแจงก็วิ่งหาไปเรื่อยๆไง
นั่นไง วิ่งฆ่ากำลังวิ่งฆ่า
ผมจะบอก
ไม่ได้วิ่งฆ่าค่
คนอยู่
ให้นะ
ใช่เหรอ
ะ
คุณฟังข้อมูลจากผมก่อน
อ่ะได้พี่ทัศน์
อ้าวข้อมูลจากคุณยังไงคะผมเชื่อคุณเสมอ
ผมว่าพี่โซขาวสะอาดอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยจุ๊บแจงว่าเอา
ผมไม่เห็นเขาเลยในเกม
เฮ้ยเอาเอาแล้วแทง
เอาพี่สอง
เอาพี่โซ
โหวตโหวตเดียวก็ตาย
ขาวสะอาดเพียงแค่หนึ่งเดียว
เอาโหวตเดียวก็ตายโหวต
เดียวอะ
พี่แป้งเป็นชัวร์พี่แป้งเป็น
พี่โซเดิน
เจ๊แป้งเป็นเจ๊แป้ง
ชัวร์
ไม่ใช่คือพอทัชชี่พูดฉันกำลังจะกด
เป็น
อ้าว
เอ้า
อ้าว
เอ้า
อะไรอ่ะ
<laughs>
เอา ชนะมึงงงๆอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวนะเมื่อกี้
คือโหวตไม่ทันใครเป็นคนโหวตพี่โซใครโหวตพี่
เมื่อกี้มันไวมาก
ฉันเอง
โซ ดีมากพี่เก่งมาก
สุดยอด
เลวคือเมื่อกี้ก็ยังคิดอยู่ว่าแป้งยังยืนยันไม่ได้เลยคนที่โหวตแล้วแล้วเมื่อกี้คนที่พูดคือ
ใช้กำลังหลอกเอง
ใครบอกนะว่าหนูเป็นคนโหวต จุ๊บแจงบอกแต่ไม่ได้โหวต
เออ เออทัชชี่เป็นคนโหวต
ตามพี่แจงเลย
แจงจะบอกว่าเมื่อกี้ถ้าพี่อย่าเลือกแจงนะพี่โหวตแจงพี่ตายหมดยาน
ไม่เอาไม่โหวต
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าแจงฆ่าพี่โมแล้วพี่โมมันเป็นนาจา
โอ้โหดีนะเนี่ย
เกือบตาย
พี่ฆ่าแจงนะพี่ตายหมดยานเลย
ชีวิต ชีวิตลูกเรืออย่างเราทำอะไรได้บ้าง
อ๋อทัชชี่
ขี้เท่าตรงนั้นคือศพผมเองแล้วผมโดนมังกรฆ่าตาย
ก็ว่าเออผมก็ว่าหาใครไม่เจอเลยโดนมังกรฆ่าตายหมดเลยอ่ะ
สงสารอ่ะ
เป็นแวมไพร์ วู้ฮู้ ว้าว เราจะมาช่วงชิง skill ของใครครับ วู้ฮู้ จะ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  เอา quest อยู่นู่นหมดเลย อ๋อขอบคุณครับ โอ้ผมได้เป็นองครักษ์นะครับ อ่ะโอ้ เฮ้ย อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นนะ มีการหยุดเวลาเกิดขึ้นครับ อุ้ย มีการเฮ้ยในห้องตรงนี้มีอะไรครับ ชุม อ้าว
หุย
อะไรอ่ะ
ยังไง
เอ้ย
เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์หยุดเวลากันเกิดขึ้นครับแล้วพอผมเดินได้เลี้ยวมาทางขวามือก่อนหน้านั้นผมอยู่แถวแถวน้ำพุนะคะผมน้ำพุฝั่งซ้ายโซนซ้ายตรงตัว
ครับ
L แล้วพอเดินมาเจอศพพี่ชาโมครับ
โอ้ ทำไมล่ะ
มีใครอยู่แถวนั้นไหม
คุณมีใครที่สงสัยหรือเปล่าครับคุณ
อ่าผมไม่มีคนที่สงสัยเลยครับเพราะว่าตอนที่ผมเดินมาไม่มีคนอยู่ตรงนั้นเลยแม้แต่คนเดียวครับผม
อ่ะปางมีเหรอ
ผมว่ามีเบาะแส
ปางสงสัยใคร
ครับ
หนูอะจำไม่ได้ว่าหนูอยู่กับใครที่ไปเช็ดก้อนหินกันอะมีสามคนอะ
พี่พี่พี่
พี่พี่อิ๋วใช่ไหมแล้วพี่อิ๋วไปกับพี่โม
ใช่
แล้วพี่โมตายไงพี่อิ๋ว
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่วิ่งไปทางขวานะเมื่อกี้เนี้ย
แต่แกอยู่กับทัชชี่
เฮ้ยหรือว่าพี่ชาโมจะเป็นลูกสมุนของใคร
นั่นน่ะสิ
ผมว่านะ
องครักษ์ใคร
ผมบอกเลยว่าผมเป็นอัศวินฮะไง
ผมว่าปางเป็น
ไม่ไม่ไม่หนูว่าพี่อิ๋วเป็น
อ้าว
คุณมีปานรูปดาวอยู่ที่คอสองอัน
แต่แจงอยู่กับทัชชี่นะแต่ทัชไม่ได้ฆ่า
คุณเป็นใครกันแน่
เพราะว่าคนสุดท้ายที่อยู่กับพี่โม่จริงๆอะก็คือพี่อิ๋วไงงั้นหนูขออนุญาต
แต่ผมคิดว่าเหตุการณ์นี้น่าจะเกิดจาก อัศวิน อัศวินน่ะโดนฆ่าแทนพระราชาใครที่อยู่ใกล้กันสองคนขึ้นไปเนี่ยมีสิทธิ์ที่อาจจะ ทำให้พี่โมตายได้
ชาโม่คงไม่ใช่อัศวิน
อ้าว
ฮะ
เห็นไหมล่ะหนูบอกแล้วว่าพี่อิ๋ว
ทำไมคุณถึงพูดแบบนั้นหรือว่าคุณคือ
โอราชา โอราชา เอาเป่ามังกร อีกอันนึง เออ สุดยอดมังกรแดดิน ตึ๊ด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  เอ้ยพี่อิ๋วหายไปไหนเนี่ย อืม พี่อิ๋วอยู่ไหน somewhere หาพี่อิ๋วไม่เจอ อุ้ย จะ อุ้ย หยุดเวลา ปึ๊บ อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่อยู่ตาย
ทำไมพี่อิ๋วตายอันนี้คือปางเจอเป็นตอหรือว่าเจอยังไง
ปางกดปุ่ม
เออไม่ปังกดปุ่มมา
เป็นต่อ
ก็หนูกำลังจะมาบอกว่าดูสงสัยพี่อยู่
ครับ
แต่ไม่เป็นไรไม่มีอะไรไปไปไปเถอะพี่
<laughs> เวรกรรม
โอ้โหเป็นแค่
<laughs>
เอาเอาเลย
กระปุ่มที่เสียเปล่า
นี
และและอันนี้คือ่ปางไม่มีเอ่อหลักฐานหรืออะไรเลยคือจะโบยพี่อิ๋วอย่างเดียวแต่เขาเป็นศพแล้ว
นะ ก็ไม่ ไม่ได้โบยคือ คือจากตาที่แล้วไงที่เขาไปกับพี่โบอ่ะเขาไปกับพี่โบแค่สองคนแล้วแล้วคือเขาไม่เคลียร์หนูก็เลยแบบว่าโอเคหนูว่าพี่อิ๋วแน่ๆยังไงก็พี่อิ๋วแต่เขาตายแล้วฉะนั้น
อ่า
แล้วตอนแล้วตอนนี้หายข้อสงสัยยัง
หายละไปวีอะไรละไปเถอะ
โอเค
โอ้อยากเศร้าอ่ะ
ข้ามได้เลยขอโทษพี่อิ๋ว
แต่ผมก็ยังคิด
แม่ว่าแล้วเชียวพี่ต้อง
แล้วแล้วเรา
ว่า
บริสุทธิ์
จะแล้วเราจะยังไงต่อไปสคริปต์นะ
ผมว่ายังไงปรางก็เป็น
อืม
อ้าว
เขามีปานรูปดาว
เป็นอะไร
ฉันก็คิดเหมือนกันเพราะฉันคิดว่าปลางอาจจะมีการกดปุ่มเพื่อทำลายหลักฐาน
อีกแล้วเหรอ
อืม
ศพ
เออแต่จริง
แล้วก็ใช้คำพูดบางอย่างพูดออกมาว่าเป็นพี่อิ๋วแต่เอ๊ะพี่อิ๋วตายพอดี
ๆ ไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะ พี่อิ๋วมันโดนเผาไปแล้วมั้ง
ใช่
เออว่าหนูจะทำลายทำไม
พี่โซโหวต
เนียน
คือมันเป็นเพิง
ค่ะ
อื
คุณกำลังทำให้ตัวเองพ้น
ม
ไม่แต่ปาง
มลทินไง
อุ้ย
โดนสองดอก
อ่ะ
นี่
นะ
หนูโดน
ไง
ก็ไม่แน่หรอก
นัว
ปาง
ปางโดน
นะทุก
โดนนัว
จิ้ม
เรื่องนะทุกอย่างนะปางฉันจับตามองแกอยู่นะจ๊ะ
ไปอยู่นะ
อย่าเลย
จังหวะอย่างฮา จังหวะอย่างฮา ไปเจ้านกน้อยไปดูซิเขาอยู่ไหนกัน เจ้านกน้อยคล้อยบินสู่ไปโอ้ยลานอยู่เนี่ย อุ้ยมังกรออกล่ามังกรมังกรมังกรทองโจโจโจ มังกรจ๋า สมัยเดี๋ยวมังกรอุ้ยหนีบนดีกว่า เนี่ยมังกรวิ่งไปข้างล่างแล้วมังกรวิ่งไปข้างล่างแล้ว ส่วนเราอยู่ข้างบนสบาย สบายใจ อุ้ย อุ้ย แล้วมังกรตีใคร แจงดูนกอ่ะ จุ๊บ ไม่ได้ละไม่ได้ละเราได้บทลูกเรือมา โหแย่เลย อุ๊ย สวย อึบ
อะไรอ่ะหยุดเวลารัวๆเลยอ่ะ
ว้าว
เป็นไงเป็นไงน้องปรางเป็นไง
หนูกำลังตื่นตระหนกกับกองก้อนขี้ของใครสักคนอยู่แล้วหนูกำลังแบบบอกพี่ทัศน์ในเป็นความหมายว่าพี่ทัศน์กดปุ่มไปหน่อยโดยพี่กิตกดปุ่ม
กดปุ่มแทน
เมื่อกี้กำลังจะกดปุ่มเลย
การหยุดเวลาเนี้ยเป็นการหยุดเวลาที่สั้นมากแค่หกวิอ่ะคือเดินไปเพื่อนหนีไปหมดแล้วอ่ะ
อ๋อ
ใครสิงฮันนี่บีกับใครปะมีใครฮันนี่บีไหม
ผมผมโดนฮันนี่บีสิง
อ้าวใครเป็นฮันนี่บีอ่ะ
ไม่น่าล่ะไล่ตามทัชชี่ไม่ทัน
แล้วใครเป็นฮันนี่บีอ่ะ
ที่เป็นตอนแรกอ่ะพี่พี่เล็งแป้งแล้วจังหวะท็อปจังหวะมันซิทคอมทัชชี่เดินตัดหน้า แป้งพอดีก็เลยแบบไม่เป็นไรทัชชี่ก็ได้
ทัชชี่ก็ได้
บอกเลยเมื่อกี้กำลังจะไปโบสถ์อยู่ละจะโบสถ์ว่า อ่าพี่ไม้เป็น
อ่ะโคตรมั่วเลยพี่ทัศน์
ไม่หัวเลย
เห็นเห็นพี่ไม้โผล่มาจากท่อไงเมื่อกี้ก็เลยแบบ
อะไร
จะบอกว่าผมเป็นแวมไพร์อ่ะแวมไพร์ตอนแรกผมไปไปฆ่าพี่อิ๋วแล้วมันขึ้นว่าผมได้รับบทเป็นนาจา
เฮ้ยจริง
เออแต่พอไปฆ่าจุ๊บแจงปุ๊บอ้าวเป็นลูกเรือ
อ๋อแสดงว่า
skill หาย skill หาย
ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราเป็นแวมไพร์เนี่ยเราต้องฆ่าคนนึงแล้วก็รอ skill ก่อน
ใช่
แล้วพอใช้ skill เสร็จปุ๊บเนี่ยเราไปฆ่าคนอื่นมันก็จะทับ skill นั้นไปอย่างนั้น
ใช่
เพราะว่าหนึ่งคนได้หนึ่ง skill อุ้ยโคโกงอยู่แล้วโกงอยู่แล้ว
ยอดครั้งนี้นะพวกเราเดี๋ยวเล่นกันมาแบบหลาย role มากๆเลยนะคะและถ้าใครชอบเดี๋ยวก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งนี้อาจจะได้ role แบบว่าแวมไพร์แล้วก็อาจจะไม่ค่อยได้ skill เท่าไหร่นะคะเอาไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวจะไปแก้มือใหม่แล้วกันนะสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คาใจอะผมเล่นหมากล้อมอยู่โดนแป้งปาด
เอาล่ะ
กำลังวางหมากเลยผมแบบที่เขารู้สึก
ลูกสมุนผมตาย
ครั้งหน้าฉันจะตายฉันจะฆ่าพวกแกให้ตายหมดค่ะ
โอ้โหอย่าโหดเลย